เวลานี้มีคนคิดถึงคุณมากเลยมาดูซิเขาคนนั้นเป็นใครทำไมเขาถึงต้องคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันทุกเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะใครกำลังคิดถึงคุณมากๆคนคนนั้นเขาเป็นใครมาดูซิทำไมเขาคิดถึงคุณ เป็นดวงแรนดอมนะ เขาเป็นใครทำไมคิดถึงคุณคนคนนั้น5 ใบนะ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ คุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆใต้สำรับ เขาคนนั้น คนเก่าๆของคุณนั่นเอง คนทางไกลของคุณนั่นเองชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะเขาอยากจะเดินทางมาคุณด้วยซ้ำไปคนคนนี้เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขารู้สึกดีมากๆกับคุณคิดถึงคุณนะคนนี้ทำพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆหรือทำพอแล้ว เขาฝ่าฟันมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณคนคนนี้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อคุณคนคนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10ถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาคิดถึงความเป็นครอบครัวของคุณเขาคิดถึงความรักความ มีความสุขร่วมกันเขาคิดถึงการที่เราจะกับคุณจะมาอยู่ร่วมกันมีความสุข10ถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาคิดถึงความเป็นครอบครัวกับคุณนะคนคนนี้ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ตัวเองคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณไม่เคยง้อใครคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆนะเรามาขยับ <coughs> คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่ มีพร้อมทุกสิ่งอย่างเขาคนนั้นคิดถึงคุณ บางครั้งเขาคิดถึงความย้อน วนไปวนมาของเขาคนคนนี้ ยังไม่มีความเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดถึงบางครั้งคิดวนไปวนมาคนคนนี้ แต่แล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณ เขาอยากจะมา support คุณเขาอยากจะมาดูแลคุณคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกรรมก่อนเขาอยากจะมาดูแลคุณเขาอยากจะมา support คุณ คนคนนี้คนเก่าๆคนเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเขาอยากมา support คุณคนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณนะเขายังรักคุณนะคนคนนี้คนเก่าของคุณเองเขาจะกลับมาหาคุณนะเขาจะมาดูแลคุณนะคนคนนี้